กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขา ผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกล ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบพ้อกับผู้ข้ายามค่ำคืนพี่น้อง ตอนนี้ 3 ทุ่มเลยพี่น้องจ๋า งานเร่งงานด่วนพี่น้อง ขันบักเบ็งพี่น้องจ๋า งานเร่งงานด่วน ลูกค้าสิมาเอาตี 5 ว่าซั่นพี่น้อง นัดไว้ว่าตี 5 มื้ออื่นเช้าเนาะ ลูกค้าสั่งงานมาก็ประมาณ 4 โมงแลงพี่น้องจ๋าเนาะ เพื่อไปหาเต้าหาตองกันจนว่าค่ำพี่น้องจ๋า เย็บบักเบ็งส่งลูกค้าเจ้าค่ะ มื้อนี้ก็สิบ่ได้ให้มาเบิ่งดอกว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ให้สิให้เบิ่งพอคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปที่อยากให้เบิ่งบรรยากาศรวมๆในการทำงานของเฮาเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็อยากให้พี่น้องคอมเมนต์ถามหั่นถามนี่เนาะ เว้าคุยกันกันในคลิปนี้แหละ คอมเมนต์ถามมาได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า น้องจ๋า โตขันบักเบ็งก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เอาตัวนี้คือเอียงเสียงเลงแล้วนี่ นี่จ้ะ โตขันบักเบ็งเนาะจ้ะ ตั้งดีๆเนาะ ตัวนี้คือบ่อยากตรงแท้ โตขันบักเบ็งเฮา โตตบแต่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังให้สามีกำลังตบแต่งพี่น้อง อู้ ตอนนี้หูลาตาลายไปแล้วพี่น้อง เที่ยงคืนยังบ่ได้นอนอยู่พี่น้องจ๋า เที่ยงคืนยังบ่ได้นอน บักเบ็งตัวนี้คืออยากเบี้ยวตัวนี้ เดี๋ยวจัดใหม่ก่อน จัดใหม่ก่อน นี่พี่น้อง บักเบ็งก็บ่ได้แม่นว่าละเอียดหลายดอกพี่น้องเอ้ย บักเบ็งเฮ็ดยามมื้อแลงเนาะ ตาลายตามัว ตามัวเบิดพี่น้องจ๋า ตอนนี้นะ ตามัวแฮง เอาถี่กว่าหั้นอีกเฮ้ย ให้ผัวซอยเฮ็ด เจ้าของก็สิบ่ไหวพี่น้องจ๋า เดี๋ยวประกอบแล้วเรียบร้อยแล้ว ผู้ข้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะจ้า คือห้องทำงานของเฮานะจ๊ะ ให้สามีซอยห่อใบตองพี่น้องจ๋า ตอนนี้ห่อใบตองใส่พานไว้อยู่จ้ะ สามีเงยหน้าหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ทางหลังก็สิฮกสิเหื้อเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห้องสมาพีห้องประโยชน์ จักสิว่าห้องหยังพี่น้องจ๋า ทั้งโฟมทั้งหยังก็สิมากองอยู่ห้องนี้ ก็สิฮกสิเหื้อแน่เนาะ ก็พากันนั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในห้องนี้จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือขันบักเบ็งที่เฮาหยิบไปแต่ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ หยิบแต่โตขันบักเบ็งไว้ก่อน ยังบ่เฮ็ดตีนบักเบ็ง ยังบ่เฮ็ดหยังเด้อจ้ะ นี่ ก็ประมาณนี้สามอันเนาะจ้ะ บักเบ็งสามอัน เป็นบักเบ็งขนาดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นบักเบ็งขนาดใหญ่จ้ะ อันนี้ผู้ข้าก็พับใบตองใบเต้าไว้หลายแล้ว อันนี้ก็พาน เฮ็ดใส่พานอย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นขันบักเบ็งกะโหลกกะลาปลากระป๋องเด้อจ้า ขันบักเบ็งแบบงามแบบหรู ขันบักเบ็งทรงเครื่องเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ภาพก็สิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องจ๋า คลิปนี้เป็นคลิปเว้าคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ เว้าคุยกัน ผู้ใดอยากถามอีหยังผู้ข้าก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฮะ แล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศรวมๆในการทำงานมื้อนี้เนาะ สิบ่ได้บอกรายละเอียดจุดเด่นนู่นจุดเด่นนี่เฮ็ดแนวใดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ สิให้เบิ่งรวมๆเลยมื้อนี้เนาะจ้า มือกะสิดำสิเปื้อนจักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่กำลังกินข้าวกินน้ำ ผัดสิว่ากินข้าวบ่ลงขี้เดียดมืออันผู้ข้า ผัดสิว่า <laughs> มือกะสิดำสิเปื้อนแนวนี้แหละพี่น้องจ๋า เฮ็ดงานใบตองเนาะ ผู้ใดเฮ็ดงานใบตองกะสิฮู้จ้ะ มันบ่แม่นว่าบ่ล้างไม้ล้างมือเด้พี่น้อง เวลาเฮาจับใบตองนี่ ใบตองผู้ข้าเฮ็ดผัดบ่ได้เช็ดฝุ่นนะ เว้าตามความซื่อเนาะ บ่ได้เช็ดฝุ่นเลย เฮ็ดเลยจ้ะ เฮ็ดสดๆ ไปเลย แล้วกะมื้อนี้ว่าสิบ่ฉีดน้ำมันบักกอกดอก ว่าสิฉีดสเปรย์ฉีดผมเอาจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้ใช้ดอกไม้สดหลาย ก็เลยสิใช้สเปรย์ฉีดผมเอา พี่น้องจ๋า ขันหมากเบ็งขนาดใหญ่ เฮ็ดใส่พาน พี่น้องอยากถามหยังผู้ข้าก็คอมเมนต์ถามมาเด้อจ้ะ อันใดผู้ข้าฮู้ก็สิได้ตอบให้เนาะ อันใดผู้ข้าบ่ฮู้ก็สิบ่ได้ตอบเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้คนเบิ่งก็น้อยลงพี่น้อง คนติดตามหลายขึ้น แต่คนเบิ่งน้อยลง แล้วก็อีกอย่างเป็นนำผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ ก็บ่จัก บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปหั้นนะพี่น้องจ๋า สิเว้าแล้วก็ได้เนาะ บ่คือแต่เก่าเฮาว่าง ก็ได้เฮ็ดคลิปลงซุมื้อซุมื้อแน่ บัดนี้หลังๆ มามันเป็นช่วงเก็บพริกพี่น้องจ๋า ผู้ข้าก็ห่วงไปเก็บบักพริกหยังวะ อีกช่องนึงก็เลยบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปลงไปเลยนะ หยิบขันหมากเบ็งนี่ก็เปลืองแม็กคือกันได้พี่น้อง เปลือง ขันหมากเบ็งอันนึงนี่เบิดลูกแม็กกล่องนึงจ้ะ บ่แม่นกล่องใหญ่เด้ กล่องน้อยแนวนี้นะ เปลืองอยู่ แล้วก็เปลืองใบตองอยู่เด้ บางคนสิว่าหยิบหมากเบ็งซื่อๆ บ่เปลืองตอง บ่แม่นเด้พี่น้องจ๋า เปลืองตองอยู่ มันหลายชั้น เป็นหมากเบ็งใหญ่หั้นนะ คันหมากเบ็งน้อยก็สิบ่เปลืองปานใดเนาะจ้ะ อันนี้เป็นหมากเบ็งใหญ่ 3 ทุ่มเลยได้พี่น้อง จักสิได้นอนจักโมงคืนนี้ฮะ สิบ่ตี 1 ตี 2 พุ้นบ่บุ มื้ออื่นว่าสิไปเก็บพริก สิได้ไปบ่บุนี่ เจ้าขา บัดนี้ขันหมากเบ็งของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ในความเป็นจริงก็แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วพี่น้องจ๋า แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว แต่ภาพมันบ่ชัด ภาพมันมัว แล้วก็มืดแฮงเนาะ ผู้ข้าก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มาถ่ายให้เบิ่งตอนเช้าหลังจากที่เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า ก็สิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้แดดยังบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ เช้า เช้าแฮง 6 โมงพี่น้องจ๋าเนาะ ก็ภาพก็สิบ่ได้ชัดเจนปานใด แต่ก็สิไคกว่ายามกลางคืนพี่น้อง ยามกลางคืนคือมันเบิ่งบ่รู้เรื่องเลยพี่น้องเจ้าขา มันมืดมันมัวนะ ผู้ข้าก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งยามมื้อเช้าเอาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็ติชมเข้ามาเจ้าค่ะ ขันบักเบ็งเนาะเจ้าค่ะ อันนี้ผู้ข้าก็บ่ได้ถามลูกค้าเด้อจ้า ว่าลูกค้าเอาไปใช้ในงานหยังเนาะจ้า โอ้ เสียงเข้าแล้วพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามเข้ามาฮับชมเนาะจ้า เพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงและเสียงเพลงเข้า ผู้ข้าย้านติดลิขสิทธิ์เนาะจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ